อันนี้จะเป็น Dalgona Bael honey นะคะ คือกบต้มน้ำมะตูม แล้วก็เลยลองคิดว่า เอ้ย ถ้าเรามาทำ Dalgona สไตล์ไทยๆจะอร่อยไหม นะ กบก็เอาน้ำมะตูมที่ต้มเนี่ย มาผสมกับน้ำผึ้งนะทำเป็นเบสด้านล่างนะคะ มะตูมก่อนต้มเนี่ยเราเอาไปย่างหรือไปคั่วก่อนนะคะ ให้ไหม้นิด นะ มันจะมีกลิ่นหอมกว่านะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย ใส่น้ำมะตูมลงไป และตัว Dalgona นะคะก็เหมือนเดิม เราก็จะใช้ผงกาแฟ น้ำตาล น้ำร้อนตีขึ้นเป็นวิปโฟม อย่างนี้ นะ แล้วก็ผสมลงไป ทีนี้เราลองชิม ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งทำครั้งแรก อืม มันจะมีความหอมหวานของมะตูมน้ำผึ้ง นะ ตัดกับรสขมๆของกาแฟ อืม อร่อยนะ อืม มีความหอมของ ของกาแฟด้วย ใช้ได้ กาแฟสไตล์ไทย อืม อร่อย